ผู้ชมครับแฟนคลับนะครับ บี บี จี จี เนี่ยต้องฟินกันไป่ตามๆกันเลยเพราะ
นี ใช
เหรอ
ว่าเมื่อวานนี้เรา
่
happy birthday กุ๊บกิ๊บครับผมฉลองครบรอบ
ยี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะแล้วก็ที่น่ายินดีไปกว่านั้น
ยังไง
จี จี และ บี บี เขาเป็นแฟนกันแล้วด้วย
อ้า
ตายแล้ว
เขาดีใจอ่ะ
แล้วที่ผ่านมานี่เขาคบกันมานานกี่เดือนกว่าเขาจะได้เป็นแฟนกัน
คือเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนครึ่งเจ็ดเดือน
เจ็ด
ครึ่ง
ครึ่งเขาใช้เวลา
เดือนครึ่งเลย
เป็นเพื่อนกันคือปกติแล้วเนี่ยพี่ย่ากับผมเนี่ยจะรู้ว่ากุ๊บกิ๊บเนี่ยสเปคคือเขาเป็นแนวฝรั่งกุ๊บกิ๊บนะ
จีบกัน เขาชอบฝรั่ง
ชอบฝรั่ง
แต่บี้ครับพิชิตใจครับทำให้แฟนคลับเนี่ยมีความสุขเมื่อวานนี้ปรบมือหน่
ชอบฝอ
เออมาแนวเปลี่ยนแนวเป็นแนวตี๋เกาหลีนะฮะ
อย ไม่เอาสาวได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาสาว
สาวดูน่ารัก
น่ารักออก
สาวน่ารักอ่ะแล้วที่สำคัญไปกว่านั้น
อะไรยังไง
ทั้งคู่เนี่ยได้โพสต์ลง ไอ จี แบบหวานๆแฟนคลับเนี่ยต่างกันกดไลค์ยับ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 เลยปรบมือหน่อย
วันเกิดเนี่ย หนุ่มบี้เนี่ยเขาก็เซอร์ไพรส์แล้วเขาก็ลงรูปอินสตาแกรมนะฮะเนี่ยจากที่ภาพอย่าง
เนี่ยสาวไม่มาไม่ดีแล้ว
นี่
ที่เห็นเนี่ยนะฮะแล้วก็ลงแคปชั่นนะครับว่า
ครับ
officially ค่ะคนดี
เอ้า
และของขวัญที่ดีที่สุดในวันเกิดครบรอบ สี่ ปีที่ผ่านมา คือปีนี้ฉันมีแฟนแล้ว
โอ๊ย
เย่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 แต่การเดินทางครั้งใหม่กำลังเริ่มต้นไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ at b underscore kpn นะครับปลอเกิดมาในชีวิตไม่เคยถูกใคร ขอเป็นแฟนได้โรแมนติกขนาดนี้
อื
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ม
ในทุกความตั้งใจอดทนและแสนดีต่อจากนี้มาลองทำทุกวันที่มีให้ดี และมีค่าที่สุดไปด้วยกันนะคะที่รักที่รัก
ที่รักอ่ะ
แฮชแท็กด้วยว่ายอมใจนะครับผม
โอ๊ยตายแล้วอ่ะ
ที่รักอ่ะ
ยินดีด้วยซึ่ง
อ่านแล้วเขินอ่ะ
คอมเมนต์พันหกร้อยสามสี่
ซึ่งภาพที่เราเห็นเนี่ยนะก็เป็นคอนโดแถวแถวรัชดานี่เองนะฮะ
ใจเย็นครับเกาหลีครับคุณ
นี่เกาหลีนะฮะ
เขาอยู่เกาหลี
เกาหลีครับ
อ๋อเหรอฮะ
เกาหลีครับเกาหลีครับ
กันเขาไปแบบว่านะ happy birthday กันที่นู่นใช
อ๋อ ดูเหมือนที่ไหนก็ได้นะฮะนี้
่ นี่แต่ต้องบอกว่า
เกาหลี โอ้ยหนาว
จำได้ไหมว่าเขามาเจอกันในรายการเรารายการตื่นมาคุยเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์
จำได้
ครับ
ที่ผ่านมานะคะซึ่งหลังจากวันนั้นเนี่ยก็เหมือนบี้เขาก็ขายขนมจีบให้กุ๊บกิ๊บมาประมาณเจ็ดเดือนครึ่ง
อ่
อ่า
นะ
า
ก็นานเชียร์กว่ากุ๊บกิ๊บจะยอมตกลงเป็นแฟนน่ะแต่ว่าก็แบบว่าเมื่อวานที่อ่านข้อความแล้วเขินน่ะ
ครับ เออ
ทำไมฮะ
นึกถึงสมัยตัวเองสาวๆ
นี
โอ้
่
ย
ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่พี่เออ
อ๋อยังสาวอยู่โอเคโอเคโอเค
ใจเย็นนะป้านะป้าเอ้ย
แต่แบบนะ
แหม
อืม
อย่าเรียกเขาอย่างนั้น
นั่นแหละอ่านแล้วแบบว่ารู้สึกเขินแล้วก็ดีใจกับน้องนะคะคือบี้เนี่ยก็เห็นว่า
ครับ
นี่นี่รูปในรายการ
จะตามจะตามไปเซอร์ไพรส์ตลอด
ใช
ก็คือไม่ว่ากุ๊บกิ๊บเขาจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามไปเซอร์ไพรส์ที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยคือกว่าที่
่
อืม
จะชนะใจกุ๊บกิ๊บได้ก็โอ้โหถือว่ามีความพยายามนะ
หลายเดือนนะเจ็ดแปดเดือน
ต้อง
ปกติเออปกติเวลาจีบสาวว่าอย่างแจ๊กอะใช้เวลานานไหมกว่าสาวจะยอมตกลงเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกัน หรือว่าทุบหัวปักแล้วก็ลากเลย
คือเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ร้านเหล้าครับไม่ใช่ร้านเหล้า
ขอเป็นแฟนกัน อ๋อไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ครับ
นานปะ
ของผมก็คงจะต้องดูเรื่อยๆครับหลักๆแล้ว
กี่เดือนกี่เดือนอ่ะอย่างตอนเนี้ยน้องคุณน่ะ
ยังหนูอะหนูหนูหนู
โอ้อย่างน้องคุณน้องหนูนี่ก็
หนูอะ
เออรับรับเป็นแฟนยัง
ประมาณ โอ้โหหลายเดือนอยู่ครับแต่ตอนนี้ก็จะเลิกแล้วฮะ
กี่เดือนกี่เดือน อ้าวทำไมอ่ะอ๋อจะลดน้ำหนักไม่ได้
อ๋อหมายถึงเลิกความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนกันมาเป็นแฟนกัน
ไม่ฮะเลิกเพราะว่าเขาบอกว่าให้ผมลดน้ำหนักลงให้ได้ภายในเอ่อคือถ้าจบ
อ๋อ
โครงการเนี้ยถ้าไม่ถึงร้อยโลเขาก็จะเลิก
เขาก็จะเลิกจริงเหรอ
เท่านั้นเลยฮะ
ใช่ครับ
คือต้องทำให้ได้
แล้วแล้ว แล้วเราจีบนานไหมกี่เดือน
โอ้ใช้เวลานานเลยครับประมาณห้าเดือนหกเดือนเลยครับ
กี่เดือน ห้าเดือน
พอๆกับบี้เลยครับเพราะว่าเราคบใกล้ๆกัน
แล้วแล้ววันวันที่วันที่เขารับเป็นแฟนเรารู้สึกไงบ้าง
โอ้ดีใจเลยครับ
จริงเหรอ
ดีใจมากแล้วก็เรารู้สึกว่าเออเขาน่ารักอะครับนิสัยดีครับ
อ
อื
มนะ
อ่า
ม
เขาดูไฮโซไม่คู่ควรกับแจ็คเลยนะจริงๆแล้วเนี่ย
หนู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 
แล้วเราเป็นไง
ปอยอะปอย
บาร์บี้บูบาร์บี้บู
อะไรนะ
เร็ว
บาร์บี้บูอะแพลว
เฮ้ยเฮ้ยหมู
จีบ
เฮ้ยหมู
บาร์บี้บู
นานปะจีบนานไหม
อุ้ยปีนึงประมาณปีนึงได้
หรอ
อ้าวนี่โอ้โหมีรูปด้วย
กว่าที่จะรับเป็นแฟนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็ต้องพิสูจน์พิสูจน์เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เป็นคนแบบว่าไม่ใช่เป็นคนดีตั้งแต่แรก
อ่า ตอนเขายังไม่เป็นแฟนกับเราเนี่ยเราไปเที่ยวมีไหมมีว่า
อืม
มีสิก็เที่ยวปกติทั่วไป
อ๋อร้านอาหารอะไรพวกนี้
วัยรุ่น ใช่ร้านอาหารทั่วไปก็
เดี๋ยวเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
ปาร์ตี้
ปีหนึ่งปีหนึ่งถึงรับเป็นแฟนแล้ววันที่เขารับเป็นแฟนรู้สึกไงบ้าง
ครับผม ก็เนี่ยตุลาเนี่ยสามสิบเอ็ดตุลานี้ก็ครบปีแล้วนะครับ
ที่คบกันเป็นแฟนนะเหรอปีหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่
อ่า
รู้สึกไงอะนะวันที่เขาแบบโอเค say yes เป็นแฟน
คือวันนั้นที่เราแบบตกลงกันคือวันฮาโลวีน
โอ
ฮะ
ก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันจำง่ายจดจำง่ายอะไร
้
เออเออเออ
เงี้ยก็ดีใจนะเพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาเราก็พยายามพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราแบบเหมือนดูแลเขาได้
อืม อื
คุณเคยเซอร์ไพรส์อะไรเขาหนักๆสุด
ม
เซอร์ไพรส์หนักๆเหรอ
อ่า
ก็มีแบบไปแบบเจอแบบทำงานเลิกงานที่เขาไม่คิดว่าจะมาหาก็ไปหาเขาอะไร
อ่า
อ
เงี้ยครับ
ของผมนี่เขียืนเขียนบนเตียงเลยอะ
ม เขียนอะไร
เขียนบนเตียง
เอาปากกาเนี่ยเขียนแบบว่า
บนเตียง แล้วไปทำอะไรกันบนเตียง
ไม่ใช่เตียงผมเอง
ถึงเขียนบนเตียง
<coughs> เตียงของผมเอง
อ่ะแล้วเขาจะมาเห็นเตียงเราได้ไงอ่ะ
ถ่ายรูปให้เขาดูไงว่าเนี่ยเรานอนนอนด้วยบนความรักที่เราเขียนเกี่ยวกับข้อความของเธอนะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อะไรประมาณนี้เคยลงไอจีไว้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
โอ
ก็เลย
เฮ้ยเงียบ
เค
ตั้งมาได้ อ่ะ
sweet
<laughs> หนาว
ก็เป็น
sweet
ความ happy นะฮะของกุ๊บกิ๊บนะฮะแล้วก็ได้คบกันกับคุณบี้ทัที officially ด้วยนะ
ใช่
อ่ะ
ครับผม
ขอแสดงความยินดี
ยินดีด้วยนะครับ จี จี บี บี นะครับผม
จี จี บีบีครับผม
Yep
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้ว
เอ้า
เอ้าคลิปจบแล้ว
อ้าวจะไม่ได้ดูเลย
ไม่เร็วทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็ว
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆ
อ่ะ
อีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย